เหี้ย เอ้ย เหี้ย ชิต
พี่กูอยู่กลางน้ำ พี่กูอยู่กลางน้ำพี่ช่วยกูด้วย
ไม่ทำอ่ะ ไอ้กูแคปช็อตเลย
กูอยู่กลางน้ำ กูอยู่กลางน้ำกูอยู่กลางน้ำ
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนมันมีคนลงกับเองด้วยนะเว้ยตรงนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
เออหนึ่งคนเห็นอยู่ข้างๆ ไอ้เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ย
Help me help me bro
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราใช้หน้าไอ้เหี้ยแม่งลงแม่งโดดกันเลย
中国人
<laughs> เอ้ย มีของไหมเนาะ
พี่รอหนึ่งพี่ พี่มีคนว่ายน้ำไปกับผมพี่มีคนไปแข่งว่ายน้ำกับผม
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย พี่มันหลักยิงได้ป่ะมันอยู่ข้างผมอะ
เฮ้ย วิ่งมา
เนี่ยพี่อยู่หน้าผมเลย
มันวิ่งไปไหน
เนี่ยมันไม่ได้วิ่งพี่มันอยู่ในน้ำเนี่ยมันอยู่ตรงน้ำเลยพี่เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอามันไม่เดินเหรอ
เนี่ย มันจะขึ้นฝั่งแล้วพี่มันจะขึ้นฝั่งก่อนผม
มันมีแค่หมัดไม่เป็นไร
ช่วยกู
อ้าวไม่มีแฉลงกูต้องเปิดดูแฉลงด้วยตรงนี้ เอาเพิ่งรู้เนี่ย
พี่มันขึ้นฝั่งก่อนกู
อย่าไปหยอง อย่าไปหยองไอ้เหี้ย
มึงมานี่ดิ วันวีวันมียูพุซี่พี่มันขึ้นมาแล้วพี่พี่ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้ว
<laughs>
พี่วิ่งไปแล้วพี่ วิ่งไปแล้ว
มันอยู่ไหนมาแล้ว
นี่ หน้าผมเลย เปลี่ยนไหมไอชุดเหลืองๆอะ เปลี่ยนไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรไกลโอ้โห กูยิงไง
ไอชุดเหลืองๆพี่
เห็นแล้ว
ยิงเลยยิงยิงเราจะวิ่งไปต่อยมัน ยิงมันยิงนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ดิไม่ดิ เฮ้ย where you go where you going where you going Come here man Come here man We are my friend we are my friend bro I don't have any party man Come here come here Hello Hello Hello
Hello
Hello Hello
สักที สักที ไอ้เหี้ย
พี่มีถังน้ำมันด้วย
ไม่มี ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
เครื่องบินอะ อยากไปเครื่องบินอะไอ้ขี่เครื่องบินอะแต่ไม่มีถังน้ำมัน
เออเหี้ย ลงไงวะเอาลงไม่ได้อ๋อโอเค สงสารไอ้เหี้ยนี่วะ
ผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยแล้วเนี่ย
พี่ก็ไม่
โล่ง บ้านที่ที่นี่ฟาร์มน่าจะมีสักอย่างอะ
นิดนึง
โหมีจริงแต่ไม่มีกระสุน มีครับแต่ไม่มีกระสุน
โอ้ขอบคุณครับไอ้เหี้ยศูนย์เล็งไอ้เหี้ยแต่เป็นศูนย์เล็งเอียงโอ้โห สัตว์เอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล กูจะเรียกเอาให้แม่งรู้ตัวเลย ว่ามึงโดนแน่ไอ้เหี้ย ในกระเป๋าอะผมได้ปืนผมมีทุกอย่างแต่ไม่มีกระสุน ช่วยด้วย ไม่มีรถไม่มีเลย
เหี้ยกระสุน
ไม่มี
กระสุนพี่มีอยู่แม็กเดียวอ่ะเอ้ยมีละ ได้แล้ว
ผมศูนย์อะศูนย์แบบ
เอ็กใช้กระสุนอะไร
เขียวกับไอ้
เขียวมีเจ็ดมีแบ่ง
แต่ว่านึงนะพี่หารถ
หารถ
กันไม่มีรถจริงๆกันวะ
วงอยู่ไหนวะ โอ้
อยู่นู่น เชื่อตายวงว่าผมไม่ได้
อาจจะเจอรถก็ได้
คิดในแง่ดี โคตรไกลอ่ะ
ทีนี้ในแง่ร้ายคือตะกี้เนี่ยเรายิงไอ้นั่นได้เราก็ได้คอนเทนต์หนึ่งละไอ้เหี้ย
คิดในแง่ดีคือกูได้คอนเทนต์ละ
<laughs> ไม่เน้นแชมป์ครับเน้นคอนเทนต์
เน้นคอนเทนต์ เน้นจริงอ่ะกูเชื่อ
<laughs>
ข้างหน้ารถปะ เอ้ยรถ เวียนแล้ว
เย้
เวียนรถแล้วเวียนรถแล้ว กูรอด พี่มี magazine ใช่ป่ะงั้นพี่นั่งเดี๋ยวผมขับ
โอเค
โอเค พี่ระวังเจอแม็กซิมเลยพี่
<laughs>
เหี้ยรถนี่กูเจอรถสักที แล้วเพื่อนกูไปไหนน่ะ
ฟาร์ม
ต้องไปรับมันไหม
มาติดตามเอกอะเริ่มต้นไปรับมันก็ได้สงสารมัน
ไปรับมันหน่อยก็ได้
เอ้ยเหี้ยวงมาแล้ว
โอ้ย
อ้ยา
พี่ บัก Number three, number three. Come my car. Go with
Go with my car, man.
Number
three.
ไอ้ China
จริง
จริงเหรอเช่าวะ
<laughs> รีบให้ด้วย
ไอ้เหี้ยนี่ไงพี่เสื้อแม็กซิม เหี้ยเข้าใจด้วยไอ้เหี้ยกูต้องพูดจีน
ไอ้ความหมายเป็นคนละอันกับสิ่งที่มึงสื่อเลย ไอ้เหี้ยเสือกเข้าใจ
เดี๋ยวเราไอ้คิงมากัน เฮ้ย ถึงว่าพี่ถึงดีโอ้
โอ้
ชิบหายละ
เอาแหละพี่ซี
เอาละพี่ซีนเบเกน
ไอ้เหี้ย ยิง
เหี้ยยิงรถเลยเหี้ยหัวร้อน พี่มียาพี่มีเลยปะ
มี
เฮ้ย ขอนะ อย่าน้ำไปอย่าน้ำก็ได้
โอ้ย
Go find
new car, man.
I'm sorry,
I'm sorry, I'm sorry.
เอ้ยรถเจอรถแล้ว
ไหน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  ไหนรถ โอเค
โอเค let's go.
ใครขับอ่ะพี่ขับเหรอ
พี่ครับพี่ครับ
ไปไปไปโก
เห็นใจ
ไปเลยพี่ตรงไหนดีวะ บ้านนี้ได้ปะแต่ตรงนี้เนี่ยแต่ตรงเนี้ยที่พี่แค่ตรงไปเฉย
ใช่
mark เหลือง mark เหลือง
ตรงยาวเลยนะ
ตรงยาวเลยระวังต้นไม้พี่ระวังหินด้วยพี่
ใช่ ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
ทางตรงคือทางลาดยาง
<laughs> เหี้ยเข้าไปปุ๊บกูเจอคนดักยิงนี่กู แหวกเลยนะ
ผมศูนย์ทุกอย่างอ่ะ
<laughs> เหี้ยเพื่อนจะตาย
ผมก็จะตาย
แข็งใจไว้ พยายามอยู่
พี่ขวาหน่อยพี่ขวาหน่อย ลองบ้านด้วยพี่
ใช่
กดชิปน่าจะเร็วขึ้นพี่
มา
พี่ลองกูดังพี่กูดังกูดังกูดัง
เอ
โอ้
อ
ย โอเคโอเคโอเคยังอยู่ไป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 ต่อไปต่อ
เหี้ยเสียวเลย ใกล้ยัง
เสียวจริง เฮ้ยพี่เข้าไปนี่เลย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 
เอ้ย โอเค
ตรงไปอีกพี่ตรง
โอเคแข็งใจไว้ my friend โอเค my friend มันฮิวแล้ว
เออแต่ผมไม่มีฮิวไงพี่ไปตรงไหนดีวะ
บ้านนี้ปะ
ตรงไหนมัน safe วะตรงนี้แล้วกันเอาบ้านนี้ก็ได้บ้านนี้ก็ได้
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มได้อยู่
เอาก่อน20 กว่าวิ20 วิทันวะพี่บอกเบรกเบรกอ้าว
<laughs>
ไอ้
กู หิวด้วย
กูเจ็บเลยกูเจ็บเลยกูหิวแป๊บ
วงอยู่ไหนวะโอ้ยวงอยู่ใกล้อยู่
เอ้ย ไกลอยู่ไกลอยู่
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเหี้ย ชิบหายแล้วพี่ เราหนีเสือปลาจระเข้พี่
I'm sorry I'm sorry my friend
ชิบหายแล้วพี่ พี่ผมไม่มีปืน
กูฆ่ามาแล้วไอ้เหี้ย
ฆ่าแล้วเหรอ
ฆ่าแล้วมันมีคนเดียวมันมีคนเดียว โดศพ
เออคนเดียว โดนเลยพี่โดนเลย
<coughs> มีสุน มีสุนมีสุนมีสุน
เอาเดี๋ยวได้เอาได้สุดแล้วเหมือนกันพี่วงบีบพี่วงบีบ
เออว่ะ
พี่ขอโดศพก่อนไหนไหนไหน
พี่เอาส่งมาแล้วเดี๋ยวไปแบ่งเดี๋ยวไปแบ่ง
โอเคเอาขออีกหน่อยดิขออีกหน่อยดิ
<laughs>
ไอ้บูชิบบูชิบเพื่อนบูชิบเพื่อน
เออว่ะลืมหยิบขอโทษ
แล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้เป่าสามพี่โอ้โห
เร็วเอ็กเอ็ก
เก็บได้ยังไง
เอ็กเอ็ก
มาแล้วพี่มาแล้วไอ้เหี้ยกูติดแล้วเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยบันได มาแล้วพี่ Let's go wait wait
Wait, wait. Number three, number three, wait for me.
number three number three wait for me I'm gonna revive you
I'm gonna revive you.
ที่ชุบอยู่ไหน
นู่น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 ไอ้พี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่พี่ซ้าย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 กลางนากลางนา
กลางนา นาไหนวะ
โอ้โหโอ้โหพี่เราอยู่ตรงพายุด้วยพี่รีบไปเถอะ
โห โอ้โอ้เอาแหละพี่ซีด
พี่ชิบหายแล้ว เหี้ยอะไรเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เพิ่ง 25% เองอะไรวะ
พวกกูอยู่ในมรสุม
ทำไมวะ
พวกกูกำลังอยู่ในช่วงมรสุมนั่นนะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
เกมวะเนี่ย
เล่นสองเกมแล้วตอนนี้
ทำไมมันโหลด
พี่เรามีเวลาช่วยเพื่อนอีกนาทีกว่า
ได้ทัน
แต่เดี๋ยวเพิ่ง 25% เองอะไรวะ
กูเปิดเกียร์6เลย
เราเตอร์มันร้อนเราเตอร์มันร้อน
เออขับอยู่
เดี๋ยวพี่เอาไป
My friend China รอแป๊บนึง
Wait a minute wait a minute I gonna revive you
okay
เฮียคุยคงเจ๋ง
มาแล้ว เบรก โอเคเบรกนิ่มอยู่
ไม่นิ่มอ่ะ พี่ชุบแล้วไปเลยก็ได้พี่เพราะว่าเราไม่มีที่เล่นละ
มีฮิวแป๊บ ไปไหนดี
ใกล้ๆนี้ก็ได้เนี่ยพี่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
โอเคโอเคระวังคนนะ
เฮีย2 นาทีเพื่อนจะโดดชิบหายแล้ว
โอ้ my friend
อยู่2 นาทีเพื่อนจะโดดไปไปพี่ไปไป
โอเค
เฮ้ยแต่ผมข้างหน้ามีป่าวะพี่จอดตรงเขานี่ก็ได้เดี๋ยว
แถวนี้นะ
จอดแถวนี้เออจอดแถวนี้กันเฮ้ย
เอาศูนย์ป่ะศูนย์ป่ะเอาศูนย์ป่ะศูนย์ป่ะ
เอามาส่งมามีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด โอเคโอ้ย โอเค เอาพี่ต้องการศูนย์เขียวมากกว่า
พยายามไปเถอะ โอ้โอเค
เหมือนมีคน
แม่งเอ้ยทั้งเกมกูใช้ red dot ไอ้ชิบหาย
ไม่มีรถมาปะ
ฮะ
เฮ้ยคนขวา
เออเห็นแล้ว
เต็มเลยเต็มเลยพี่4 ตัว
วิ่งเข้าบ้านแล้วกูไปเลย
เลยอารมณ์ละมือ
กูไปแล้วอย่าวิ่งกับกูเลย
4 ตัวไอ้เหี้ย มันต้องเล่นในบ้านสักหลังก็พี่หรือไม่เราก็ต้องวิ่งหนีอ่ะ
เอาไงดีวะ กูขอแอบมาดู
โอเคโอเคเว้ย
Where are from?
เหี้ยไหวคนรัดเกมไอ้สัส
Where are from? Bro.
ไอ้กูอยู่คนจีนหรือคนไทย
โอ้โห
อะไร
เดี๋ยวคนจีน
คนจีนอีกแล้วเหรอ
คนจีนคนจีน
Speak, speak.
เหี้ยอมไม่ไอ้สัตว์
เย้เอามาพ่อ
Can you hear me?
เอ้ย I hear you I hear you.
Okay, okay. Where are from, my brother?
Thailand Thailand
Thailand.
เออ
เงียบเลยเหี้ยบอกไทยแลนด์
US or
27%
UK?
มันพูดเหี้ยอะไรวะ
ฮะอะไรดูขี้
พี่ช่วยกูด้วยกูไม่เข้าใจ
อะไรดูขี้นะ
What
怎么样？人这又提要求了，
I come from China.
这个比较重要。
我是中国人。
รอเสียงเพื่อนแป๊บ
เฮ้ยพี่มีคนมา
I'm Chinese.
มาจริงเหรอ
这个不要求，这个外国人。不是，他那个原本就是有一点问题的。
โอ้โหเสียงโคตรดัง
I can hear you a little.
ปิดเสียง
这不是说过吗？
ปิดเสียงกูจี
再说一个，再说
อุ้ย
มันกันจะบุกมันกันจะบุก เพื่อนช่วยปิดไมค์ที
พี่
你交流交流，
电视又高了，新一个可以吗？行行我声音一直为啥开着呢？有个人。
โอ้อีกคนนึงมาโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
มาช่วยแล้ว
ไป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 
มาช่วยแล้ว
เจอแล้วมุมอย่างสุดอะเมื่อกี้นะมันมีอีกตัวนึงนะเหลืออีกตัวหนึ่งเอ็กซ์
ไอ้เหี้ยนี่ไง
ไหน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 